ครีมกันแดดยุคใหม่แค่กันแดดได้เนี่ยยังไม่พอ สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ KoiOnusa ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่รังสี UVA UVB จากแสงแดดที่สามารถเข้ามาทำร้ายผิวของเราได้เท่านั้นนะคะ แต่เนื่องจากว่าโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปไวมาก อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็พัฒนาก้าวไกลไปไวมาก จนเรามีพวกแบบอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกวันนี้เราแทบจะไม่วางโทรศัพท์เลยนะคะ โทรศัพท์นี่แทบจะเป็นอวัยวะที่ 33 34 ของเรา ไปทำงานก็นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์กันอยู่ทั้งวัน กลับมาถึงบ้านก็เปิดทีวีดูซีรีส์กันต่ออีกยาวๆ เรียกได้ว่าเราแทบจะไม่ได้ห่างจากแสงสีฟ้าหรือว่า blue light กันเลยนะคะ ซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยเขาสามารถทำร้ายผิวได้ลึกถึงชั้นคอลลาเจนผิวของเราเลย และยังมีอันตรายจากมลภาวะ PM 2.5 ด้วยนะคะ พวกฝุ่นละอองเล็ก ๆ เหล่านี้เนี่ยที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยมันสามารถเข้ามาทำร้ายผิวของเรา โดยที่มันอาจจะทำให้ผิวของเราอุดตันจนเกิดสิว เกิดผื่น เกิดแพ้หรือว่าเกิดการระคายเคืองได้ง่าย ๆ เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่แมสปิดพวกฝุ่นละอองอะไรต่างๆ ป้องกันฝุ่นละอองต่างๆ เหล่านี้เนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่ามันทำให้บริเวณหน้าของเราตรงนี้เนี่ยมันอบอ้าวนะคะ แล้วก็เกิดการเสียดสีจากแมสนะคะทำให้เกิดสิวได้ง่ายมากๆ รวมถึงสภาพอากาศบ้านเรานะคะ เป็นอากาศที่ร้อนอบอ้าวร้อนมากถึงร้อนมากที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่ากันแดดเนี่ยมันสามารถคุมมันบนใบหน้าของเราได้ด้วยเนี่ยมันก็จะดีไม่น้อยเลย เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกกันแดดในยุคปัจจุบันเนี่ยแค่กันแดดอย่างเดียวเนี่ยคงยังไม่เพียงพอ วันนี้เราเลยขอแนะนำกันแดดตัวหนึ่งค่ะ ที่เราอ่านคุณสมบัติของเขาดูส่วนผสมของเขาแล้วเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์อะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับกันแดดในยุคปัจจุบันที่เราควรจะใช้มาก ๆ เลยนะคะ มันก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Cielo Blue Light Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวกตัวนี้เนี่ยนอกจากเขาจะมีไทเทเนียมไดออกไซด์ซิงค์ออกซิไดที่ช่วยสะท้อนรังสี UVA UVB ปกป้องผิวเราจากแสงแดด ที่เป็นตัวการที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเกิดฝ้ากระจุดด่างดำรวมถึงริ้วรอยต่างๆ แล้วนะคะ เขายังมีสารสกัดอย่าง olive นะคะ ที่ช่วยดูดซับแสงสีฟ้าที่เกิดจากเทคโนโลยีต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น หน้าจอมือถือหน้าจอแท็บเล็ตนะคะ คอมพิวเตอร์ทีวีรวมถึงแสงไฟในบ้านของเรา ซึ่งเขาสามารถทำร้ายผิวของเราได้ลึกถึงชั้นคอลลาเจนเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีสารสกัดมอริงกาจากสเปนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยปกป้องผิวของเราจากมลภาวะทางอากาศรวมถึงฝุ่นละอองต่างๆ ด้วย คุณสมบัติเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อสัมผัสของเขาก่อนนะคะ บอกเลยว่าเราเป็นปลื้มมากๆ ครีมกันแดดตัวนี้ตอนที่ก้อยบีบออกมาจากหลอดก้อยว่าเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างแน่นนะคะ แต่ว่าตอนที่เราทาลงบนผิวแล้วลองเกลี่ยเขาค่อยๆเกลี่ยเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าเนื้อของเขาเกลี่ยง่าย แล้วก็เนื้อค่อนข้างบางเบา ซึมเข้ากับผิวของเราได้เร็วเลย ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนผิว มันทำให้ผิวของเราดูเรียบเนียนขึ้น และเราก็ชอบคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของเจ้าครีมกันแดด Cielo ตัวนี้มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่รักสวยรักงามอย่างเรา เนื่องจากเนื้อครีมกันแดดตัวนี้เป็นเนื้อครีมสีไข่ไก่ค่ะ ซึ่งเป็นสีที่คล้ายกับสีผิวของเรา เมื่อทาผิวแล้วเนี่ยเขาจะช่วยปรับสีผิวเนี่ยให้ดูกระจ่างใสขึ้น หรือเรียกง่ายๆว่าเขาช่วย tone up ผิวให้ดูสว่างขึ้น แต่เขาจะไม่ได้ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูลอยหรือว่าดูเทานะคะ เพราะว่าเขาเหมาะสำหรับใช้กับทุกสีผิวคนผิวคล้ำก็ใช้ได้ค่ะ เขาไม่ได้ทำให้หน้าของเรามันดูเทาหรือว่าดูขาวจนเกินไป แต่ว่าช่วยปรับสีผิวให้หน้าของเรามันดูกระจ่างใสขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็น base ก่อนการแต่งหน้าก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแต่งหน้าง่ายขึ้นเพราะว่าผิวมันดูเรียบเนียนแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้น ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าก้อยใช้ทั้งวันหน้าก็ไม่วอกไม่ลอยไม่เทาค่ะ อันนี้ confirm เดี๋ยวก้อยทาให้ดูเลยแล้วกัน โอเคเสร็จแล้วนะคะก้อยทาครีมกันแดดเฉพาะฝั่งด้านขวานะคะ ฝั่งด้านซ้ายยังไม่ได้ทา เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้เลยชัดๆนะคะ ว่าด้านขวาผิวมันดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆ รวมถึงผิวของเขาอะมันดูแบบมีความ glow glow ดูผิวสวยอะค่ะทุกคนบอกได้เลยว่าเจ้าครีมกันแดด Cielo ตัวนี้เนี่ยเนื้อครีมเขาเกลี่ยง่ายแล้วก็ตอนนี้รู้สึกสบายผิวนะคะ ไม่ได้รู้สึกหนักผิวอะไรเลยจริงๆ เนื้อเขาแบบว่าซึมเข้าไปเลยอะเนี่ยดูดิ แห้งเข้าไปเลยค่ะทุกคน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่เราชอบในครีมกันแดด Cielo ตัวนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของซิลิก้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมาช่วยดูดซับความมันบนใบหน้าของเราค่ะ เหมาะกับการใช้ในสภาพอากาศเมืองไทยของเรามากๆเลยนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้ถ้าจะใช้ครีมกันแดดที่มันมันเหนอะๆบนหน้านี่มันก็คงแบบรู้สึกไม่ดีใช่ไหม ซึ่งวันที่ก้อยใช้กันแดดตัวนี้แต่งหน้าออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านนะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะต้องเจออากาศร้อนๆแน่นอน เหงื่อจะต้องไหลแน่นอน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขากันเหงื่อได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ตอนที่เหงื่อออกมาแล้วผิวของเรามันยังดูดีอยู่อะค่ะทุกคน ผิวไม่ได้เป็นแบบเละเป็นคราบเค้กแล้วก็เวลาที่เหงื่อมันโดนตาก็ไม่ได้รู้สึกแสบตาด้วยนะ ผิวสวยหน้ายังดูดีหน้าแบบไม่มันไม่เยิ้ม โอเค ตอนนี้เราทาผิวเสร็จเรียบร้อยทั่วทั้งหน้าแล้วนะคะ เห็นไหมว่ามันก็ไม่ได้ลอยไม่ได้วอกไม่ได้เทานะคะ ที่สำคัญเนี่ยเจ้าครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยเขาผ่านการทดสอบความปลอดภัยต่อผิวภายใต้การดูแลของแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังมาด้วยนะคะ เขาอ่ะไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย คนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายอย่างก้อยเนี่ยยังหยิบมาใช้ได้อยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เกิดการรู้สึกระคายเคืองหรือเกิดการแพ้ใดๆ เราชอบนะสำหรับครีมกันแดดที่เขามีคุณสมบัติเยอะแยะมากมายครอบคลุมมากขนาดนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่หยิบครีมกันแดดมาใช้ในทุกวันนะ ก็จะเกิดปัญหาต่างๆ กับผิวของเรามากมาย ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระหมองหรือว่าริ้วรอยต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอายุมากขึ้นเนี่ยปัญหาต่างๆ พวกนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งเห็นชัดขึ้น อย่างก้อยนี่ก็คืออายุ 33 แล้วนะคะ มันก็จะมีพวกกระมีพวกแบบกากกรรมพันธุ์ที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่หยิบครีมกันแดดมาคอยปกป้องผิวของเรานะ เราก็จะมีกระเพิ่มขึ้นตามอายุที่เราแบบเจริญเติบโตขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถดูแลผิวของเราง่ายๆ ปกป้องผิวของเราจากแสงแดด จากแสงสีฟ้ารวมถึงจากฝุ่นมลภาวะ PM 2.5 ได้ง่ายๆ ด้วยการใช้ครีมกันแดดอย่างเป็นประจำทุกวันค่ะ ซึ่งครีมกันแดดตัวนี้นะคะของ Cielo เนี่ยเราแนะนำจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาปกป้องผิวของเราได้ครบถ้วนทุกปัญหาที่เราต้องเจอในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ต่อให้เราเนี่ยยังเล่นมือถือกันตลอดทั้งวันยังอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ หรือว่าไปเจอพวกฝุ่นมลภาวะอะไรต่างๆ รวมถึงเจอแสงแดดแรงๆเนี่ย เชื่อเลยว่าตัวเนี้ยเขาเอาอยู่ เราเชื่อว่าถ้าใครได้หยิบเจ้า Cielo มาใช้เนี่ยจะชื่นชอบเหมือนที่เราชอบมากจริงๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ถ้าให้ดีเนี่ยก็กด Subscribe กดกระดิ่งลิงก์ให้ก้อยด้วยนะคะ ยังไงก็กลับมาเจอกันอีกทีคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ